ปล่อย
คุณหนีผมไม่พ้นหรอกลินิน คุณรู้ไหม ผมใจแทบสลายเลยตั้งแต่รู้ว่าคุณหนีไปอ่ะ ผมเฝ้าออกตามหาคุณ ลินินลินิน ผมหนีออกมาจากโรงพยาบาล ทั้งๆที่หมอบอกว่า ผมต้องอยู่ผ่าตัดนะ
อะไรนะคะ
หมอบอกว่าเส้นประสาทกับกระดูกสันหลังผมมีปัญหา ต้องรีบผ่าตัดโดยด่วนเลย
แล้วทำไมไม่รีบไปผ่าตัดล่ะคะ
ก็เพราะว่า ผมต้องรีบมาหาคุณ มาบอกลาคุณไง เผื่อว่าถ้าผมเป็นอัมพาตไปแล้ว แล้วเดินไม่ได้เหมือนคุณแม่
ไม่จริงอ่ะ ไม่จริง
ผมเลยมาบอกลาคุณแล้ว ถ้าเกิดผมเป็นอัมพาตจริงๆผมจะมาเยี่ยมคุณกับลูกนะ
ฉันจะไปด้วย
กลัวสามีเป็นอัมพาตเหรอคะคนสวย
ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นแหละ รีบไปผ่าตัดนะคะ
ชื่นใจจังเลยค่ะ
คุณ
หืม
คุณรู้ไหม ฉันน่ะ คิดว่าฉันจะมารอคุณ คอยคุณ จนกว่าจะตายไปเลย
ผมก็เหมือนกัน ผมก็จะตามหาคุณแม่ลินินกับลูก ไปจนกว่าจะตาย รักนะคะ รักมากด้วย
ปลอบใจตัวเองว่าคงไม่มี คนที่ดีๆคงไม่มีใครรักจริงแค่ใครสักคน มีไหลให้แนบอิง และจะไม่ทิ้งกันจนตายคนที่รักด้วย
Bugaboo Inter